ข้อความจาก The One คุณรู้ว่ากำลังจะเกิดอะไรขึ้น สื่อสารทางจิตผ่านทางโซเฟียเลิฟ มันคือหนึ่งเดียว คุณรออย่างพร้อมสำหรับบางสิ่งที่จะเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ เนื่องจากคุณไม่ชัดเจนเกี่ยวกับลักษณะที่แท้จริงของการเปลี่ยนแปลงนี้คุณจึงต้องเตรียมตัวด้วยวิธีที่แตกต่างกันทุกท่านเตรียมพร้อมในระดับจิตวิญญาณแล้วในระดับนั้นคุณรู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นและมีความหมายต่อคุณและสังคมโลกอย่างไร บางท่านเตรียมร่างกายด้วยการสำรองอาหารหรือเงินบางรูปแบบไม่ว่าคุณจะเตรียมตัวอย่างไรคุณก็ต้องเผชิญกับสิ่งที่ต้องเผชิญ ซึ่งหมายความว่าในฐานะกลุ่มหนึ่งมนุษยชาติคุณจะได้สัมผัสกับเหตุการณ์ที่เหมือนกัน มีความสับสนเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้เนื่องจากคำนี้ใช้เพื่อบ่งบอกถึงทั้งการกระทำที่มนุษย์สร้างขึ้นและการกระทำที่มีต้นกำเนิดจากที่อื่นมันไม่เหมือนกันและสิ่งนี้จะเห็นได้ชัดเมื่อเกิดขึ้น สิ่งที่จะช่วยคุณต่อไปเมื่อคุณคาดการณ์ถึงเหตุการณ์สำคัญทั้งสองประเภทคือคำอธิบายและคำอธิบายเราจะแบ่งปันสิ่งเหล่านี้ตอนนี้ วิธีแยกแยะระหว่างสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นหรืออย่างอื่นนั้นพบได้ในการเข้าถึงในรูปแบบของมันอีกด้วยความสมมาตรและความสมบูรณ์แบบของธรรมชาติสามารถเลียนแบบได้โดยมนุษย์แต่ไม่สามารถจำลองแบบได้ ดังนั้นแม้ว่าอาจมีเหตุการณ์ที่ดูเหมือนจะเกิดขึ้นที่อื่นเนื่องจากพลังทำลายล้างหรือการแพร่กระจายที่กว้างขวางแต่ก็จะไม่เป็นเช่นนั้นเว้นแต่จะมีลายเซ็นอยู่ภายในลายเซ็นนี้จะไม่ผิดเพี้ยนและทุกคนจะได้เห็นมนุษย์ทุกคนบนโลกจะเป็นพยานถึงสิ่งที่เรียกว่าเหตุการณ์ในทางใดทางหนึ่งจะไม่มีการระบุตัวตนที่ผิดพลาดเมื่อเกิดขึ้น ดังนั้นหากมีเหตุการณ์หรือภัยพิบัติใดๆที่คุณสงสัยเกี่ยวกับแหล่งที่มาและจุดประสงค์ของมันจงมั่นใจกับตัวเองว่าไม่ใช่อย่างนั้นคุณจะไม่สงสัยว่าเหตุการณ์จริงจะเกิดขึ้นเมื่อใด มันจะหมายถึงอะไรเมื่อมันเกิดขึ้น มันจะเป็นสัญญาณที่ชัดเจนว่ามันจบลงแล้วมันจะบอกคุณว่าถึงเวลาสร้างใหม่แล้วจะไม่มีคำถามในใจเกี่ยวกับเรื่องนี้ทุกคนจะรู้และจะมีความชื่นชมยินดีตามท้องถนนทั่วโลก สิ่งนี้จะเกิดขึ้นต่อไปมนุษย์ที่รักขณะที่ความเจ็บปวดจากการคลอดบุตรถูกลืมไปในความสุขของการบังเกิดใหม่การต่อสู้ดิ้นรนความยากลำบากและความวิตกกังวลในปัจจุบันของคุณก็จะถูกทิ้งไว้ข้างหลังเช่นกันคุณยังไม่จบส่วนนั้นยังมีอีกมากรอคุณอยู่ขณะที่คุณดำเนินการที่นี่จำไว้ว่าจุดจบนั้นแน่นอนและดีกว่าที่คุณปล่อยให้ตัวเองจินตนาการทุกคนที่เลือกที่จะออกก่อนที่มันจะเกิดขึ้นต่างก็วางแผนที่จะทำเช่นนั้นเสมอพวกเขายังอยู่กับคุณคอยให้กำลังใจคุณ มีเวลาที่มืดมนรออยู่ข้างหน้ามันอาจจะสั้นและเจ็บปวดสำหรับบางคนผู้ที่เตรียมทางออกของผู้เสียหายจะควบคุมทุกสิ่งได้พวกเขาจะไม่ล้มเหลว ในไม่ช้าคุณจะรู้ว่าพวกเขาเป็นใครและทำไมพวกเขาถึงดำเนินไปเหมือนที่พวกเขาทำมันจะสมเหตุสมผลสำหรับคุณเมื่อพวกเขาทำอย่างไรก็ตามนี่ไม่ได้รับประกันว่าคุณจะเห็นด้วยกับวิธีที่พวกเขาทำ คุณจะรู้และหรือจดจำความจริงก่อนที่มันจะจบลง เชื่อมั่น ทุกสิ่งจะชัดเจนสำหรับคุณเมื่อนั้น นั้นคือทั้งหมด ขอบคุณ มันคือหนึ่งเดียว จะต้องมีเหตุการณ์ปั่นป่วนในท้องฟ้าของคุณสิ่งเหล่านี้จะไม่สามารถอธิบายให้คุณทราบได้อย่างถูกต้องเนื่องจากผู้ควบคุมยังมีบทสนทนาที่น่ากลัวและดำเนินไปอย่างต่อเนื่อง เมื่อเสียงแห่งความมืดเงียบลงเรื่องจริงก็จะถูกเปิดเผยต่อสาธารณะ มันคงเป็นช่วงที่สับสนเป็นเรื่องยากที่จะแยกแยะว่าใครพูดความจริงและใครกำลังดำเนินโครงการต่อไป ความจริงจะค่อยๆปรากฏและถูกเปิดเผยเมื่อสิ่งนั้นเกิดขึ้นเมื่อคุณเห็นการเปลี่ยนแปลงของการเล่าเรื่องคุณสามารถมั่นใจได้ว่ากลุ่มหมวกขาวได้สร้างการควบคุมแล้ว เท่าที่สิ่งที่เกิดขึ้นบนท้องฟ้าสิ่งเดียวที่เหลืออยู่คือการต่อสู้กับทีมหมวกขาวเป้าหมายไม่ใช่โลกหรือการบุกรุกมันคือสงครามบนท้องฟ้าเมื่อกองกำลังอวกาศจากโลกขจัดสิ่งที่ยึดเหนี่ยวเหล่านี้ไม่ให้ส่งผลกระทบใดๆพวกเขาไม่ได้รุกรานหรือโจมตีส่วนใหญ่พวกเขาจะหลบหนีโปรดจำไว้ว่าพวกเขามีกลยุทธ์ที่จะกำจัดคู่ต่อสู้ให้ได้มากที่สุดก่อนที่พวกเขาจะออกไปเท่าที่จะทำได้มันคือการต่อสู้ที่คุณเห็นนี้ การค้ามนุษย์และการละเมิดทั้งมนุษยชาติและทรัพยากรของโลกเกิดขึ้นนอกโลกเช่นกันคุณได้รับไม่รู้ตัว หากมีการปะทะกันเป็นสักขีพยานการแสดงอำนาจการยิงจะยอดเยี่ยมมากและสิ่งนี้จะทำให้ผู้ที่ไม่ได้ฝึกหัดจะหวาดกลัวไม่จำเป็นต้องกลัว นี่จะไม่ใช่จุดสิ้นสุดของโลกมันจะท่วมท้นและผิดปกติแต่ไม่นานสื่อจะทำมากกว่าที่เป็นจริงในตอนแรก นี่คือเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นอย่ากลัวนั้นคือทั้งหมดขอบคุณ